พี่เรียกพวกเรามา มีอะไรหรือเปล่าคะ
เราชื่อโมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ชื่อปอนนะ แล้วพวกเราทำงานที่นี่มานานหรือยัง
หนูเพิ่งทำงานที่นี่ได้แค่สี่เดือนเองค่ะ
ใหม่เลยนะเนี่ย พวกเรารู้เรื่องเล่าของบริษัทนี้ไหม
เรื่องเล่าของบริษัทนี้เหรอคะ หนูไม่รู้อะค่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง คือเรื่องมีอยู่ว่า เมื่อสองสามปีก่อน ตอนที่บริษัทเปิดใหม่ๆ มีพนักงานอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าเน็ต เน็ตเนี่ยเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัท แต่ชอบถูกรังแก ชอบโดนแกล้งอยู่เป็นประจำ แล้วพี่จะให้ชื่อพวกที่แกล้งว่าไอ้พวกไอ้ปั่นแล้วกัน พวกไอ้ปั่นแกล้งเน็ตอยู่เป็นประจำ ทุกวี่ทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่ง เน็ตเกิดโกรธขึ้นมา ด้วยความที่มันเก็บกดระเบิดอารมณ์ตัวเองออกมา เลยเผลอพลั้งมือผลักปั่นตกบันไดเสียชีวิต อะไรอะตบมือสิอ๋อแล้วรู้ไหม เรื่องที่พี่เล่าอะสถานที่ที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ค่ะพี่
ตรงนี้ไงตรงนี้พี่ยืนอยู่นี่
ตรงนี้เลยเหรอคะเฮ้ยบ้า นี่พี่พูดบ้าอะไรเนี่ย หนูกลัวนะพี่ แล้วทีนี้หนูจะขับรถกลับบ้านยังไงล่ะคะ
หนูทำงานที่นี่มาตั้งสองปี ไม่เคยจะได้ยินเรื่องนี้ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่เคยได้ยินหรอกพี่
เอานะถือว่าเป็นเรื่องคลายสมองแล้วกันอ๋อแล้วพี่ก็มีอีกเรื่องนึง
พอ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 พี่ พวกเราสองคนมีงานต้องทำนี่ ถ้าพี่ว่างมากนะ พี่ก็ลองลองหาอะไรทำดู ส่วนพวกหนูสองคน เอาไว้ทำงานเสร็จเราจะมาฟังต่อนะคะ ไปโม
ไม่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 พี่มีอีกเรื่องนึงยังไม่เล่าให้ใครฟังเลยนะ อะไรวะ
พี่ยุ้ยคะ พี่ยุ้ยไม่กลัวเหรอคะ
แม่โม พี่เขาก็แค่หยอกเล่น ไม่มีหรอกผีน่ะทำงานไป
ค่ะ
ว่าไงจ๊ะคนสวยที่สุดในบริษัท ทำงานถึงไหนแล้วอ่ะ ให้ผมช่วยไหมครับ
นี่น็อต ฉันรู้นะว่านายว่างอ่ะ วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่ดูดบุหรี่เอาแต่เล่นโทรศัพท์ วันนี้ฉันขอรบกวนนายอย่างหนึ่งได้ไหม รบกวนช่วยออกไปจากโต๊ะฉันด้วย
อะไรกัน คนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ ก็หัดพูดจาดีๆหน่อยไม่เป็นหรือไงวะ คิดว่าตัวเองสวยนักเหรอ หน้าปลาบูเอ้ยหอยหลอด
นี่น็อต แกจะไปไหนก็ไปไป อย่ามาหาเรื่องแถวนี้ได้ไหม
ทำไมฉันจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ฉันก็เป็นพนักงานที่นี่เหมือนกัน ใช่ไหมจ๊ะน้องโมคนสวยของพี่
เออ
น้องโมครับ พอดีว่าพี่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาเร็วๆนี้ พี่กำลังหาคนมาช่วยพี่ทำ น้องโมสนใจไหมครับ
ทำงานอะไรเหรอคะ หนูเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องงานนะคะ
อ๋อ หนูไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวพี่ทำทุกอย่างเอง ไม่แน่ หนูอาจจะเลื่อนขั้นจากพนักงานธรรมดาธรรมดา เป็นพนักงานระดับสูงก็ได้นะ หนูสนใจไหมจ๊ะ
โม ไอ้ผู้ชายกระล่อนเลย
อย่าสนใจเลยก้อย เรารีบทำงานของเราต่อให้เสร็จเถอะ จะได้รีบกลับ
คือว่า ฉันทำงานเสร็จแล้วอ่ะ ฉันขอตัวกลับก่อนนะ ฉันต้องรีบไปหาแม่อะ
อ๋อ โอเค
แล้วถ้าเกิดมีเรื่องอะไร แกโทรตามฉันได้นะ ฉันไม่ค่อยไว้ใจไอ้กะล่อนนั้นเท่าไหร่ กลับแล้วนะ
พี่น็อตคะ
โม โบเสียงอะไรสิ
ฉันทนพวกแกไม่ไหวแล้วนะ นี่พวกแก
เฮ้ย พี่ผี พี่
อะไรอะ
เสียงดังไงอ่ะวายอะไรกันเนี่ย ผีหลอกเหรอ
ก็พวกเขาสองคนแอบไปมีอะไรกันห้องน้ำไงพี่ แล้วก็ จู่ๆ ก็วิ่งตะโกนออกมาว่า ผีผีผีอะไรนี่แหละ พี่ช่วยไปบอกบอสให้หน่อยได้ไหมคะว่าพวกเขาสองคนแอบไปมีอะไรกันห้องน้ำ
อืม ได้สิ
เอ๊ะ พี่ นี่ก็ดึกมากแล้วนะ ยังไม่กลับบ้านหรอคะ
อ๋อ พี่อยู่นี่อ่ะ พี่หมายถึงที่ทำงานอยู่นี่
อ๋อ แต่หนูทำงานที่นี่มาตั้งสองปี ทำไมหนูไม่เคย หายไปไหนอะ
หายเลยล่ะ พี่ไปหยิบน้ำมาเนี่ย เออ แล้วเมื่อกี้มีอะไรจะถามพี่หรือเปล่า
อ๋อหนูจะถามพี่ว่าหนูทำงานที่นี่ตั้งสองปีแล้ว ทำไม หนูไม่เคยเจอพี่เลย
เอ่อ ตอบยากแฮะ เอาเป็นว่าพี่เห็นพวกเราอยู่ตลอดนั่นแหละ แล้วพนักงานแบบนี้อ่ะเจอบ่อยหรือเปล่า
แบบ น็อตเหรอคะ
ใช่
ก็เจอทุกวันนะพี่
น่าแปลกนะ พนักงานแบบนี้ทำไมถึงทำงานอยู่ในบริษัทได้อยู่
ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ หนูก็แจ้งบอสไปตั้งหลายรอบแล้วนะ แต่คงจะเป็นเพราะว่า เขาเป็นลูกของหุ้นส่วนบริษัทนี้ละมั้ง ก็เลยไม่โดนอะไร
พี่จะบอกอะไรให้ฟังนะ บางทีอะ เราไม่ต้องใช้เรื่องจริงก็ได้ ใช้เรื่องไม่จริงบ้าง ดูอย่างเมื่อกี้ดิ โดนผีหลอกวิ่งหางจุกตูดแก้ผ้าออกไปเลย
ผีเหรอพี่ เรื่องนั้น มันไม่มีอยู่จริงหรอก
อืม เรื่องผีอะ มันก็เหมือนมายากลนั่นแหละ รู้ว่ามี แต่เราก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไง เอาเถอะ นี่มันก็ดึกมากแล้วอ่ะ พี่ว่าเรารีบกลับบ้านดีกว่า
หนูก็จะกลับแล้วล่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ ก้อย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้สิ ฉันมาก็เห็นเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อยู่ๆ ก็พร่ำเพ้ออะไรของมันก็ไม่รู้ ส่วนโม ก็ไม่มาทำงาน
แล้วแกเห็นพี่ปอนไหม
พี่ปอน พี่ปอนไหนอะ
อ้าว พี่ปอนก็คนที่ฉันไปคุยด้วยตรงบันไดไง
เออ ฉันว่าฉันจะถามแกอยู่พอดี เมื่อวานแกคุยอะไรกับโมตรงบันไดอะ อย่าบอกนะ ว่าแกจะได้เป็นนักแสดงอย่างที่ฝันอะ บอกฉันก่อนนะเว้ย ฉันจะได้ขอลายเซ็นไว้
คุยคนเดียว พวกหนูสองคนมีงานต้องทำ นี่ ถ้าพี่ว่างมากนะ พี่ก็ลองลองหาอะไรทำดู เรื่องใหญ่ขนาดนั้น ไม่มีหรอกพี่ อ๋อ หนูจะถามพี่ว่าหนูทำงานที่นี่มาตั้งสองปี ทำไม หนูไม่เคยเจอพี่เลยอะ แบบพี่เนี่ยนะ นี่ พี่โม้เกินไปละ โม้บ่อยด้วย
เออยุ้ย เมื่อวานฉันไปดูมายากลมา โห ทำได้ไงไม่รู้ มันอยู่ตรงหน้าแท้ๆแต่จับผิดไม่ได้เลยอะ
ก้อย แกเชื่อเรื่องผีปะ
ผีเหรอ ทำทำไมอะ
แกเคยได้ยิน เรื่องเล่าของบันไดบริษัทหรือเปล่า?